ส่วน ในเรื่องของการทำงานของรัฐบาลในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ขอเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าปัญหาทุกปัญหาของพี่น้องครับรัฐบาลก็ยังเดินหน้าในการแก้ไข ปัญหาที่น่าห่วงที่สุดเวลานี้ก็คือปัญหาเรื่องของสถานการณ์น้ำครับ ผมได้เคยมีโอกาสชี้แจงกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับว่าปีนี้เป็นที่คาดการณ์ว่าจะมีความแห้งแล้งเป็นพิเศษนะครับประกอบกับสถานการณ์น้ำตั้งแต่ในช่วงต้นปีครับที่เรามีน้ำที่เก็บกักอยู่ในเขื่อนหลักๆนั้นน้อยกว่าปีที่ผ่านๆมา ขณะนี้สถานการณ์ผ่านไปนะครับ4 เดือนกว่าๆในปีนี้ ก็พบว่าระดับน้ำในเขื่อนหลักขณะนี้ต้องถือว่าต่ำที่สุดในรอบหลายสิบปีนะครับขณะนี้สถานการณ์ถือว่ารุนแรงกว่าเมื่อปีพ.ศ. 2536 ซึ่งหลายคนจะจำได้ว่าเป็นปีที่เราประสบกับปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดปีหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามครับ เราก็ได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและผมได้มอบหมายครับว่าให้ท่านรองนายกพลตรีสนั่นขจรประสาทนะครับเป็นผู้ติดตามสถานการณ์น้ำเป็นรายวันนะครับขณะนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าถ้าไม่มีพายุหรือฝนตกลงมาเหนือเขื่อนนะครับในช่วง2 เดือนข้างหน้าเนี่ยแหละครับน้ำตรงนี้ก็จะ ไม่เพียงพอนะครับในการที่จะดูแลปัญหาพื้นฐานของพี่น้องประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านได้ติดตามสถานการณ์เป็นรายวันในเรื่องของสถานการณ์น้ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของความชื้นในอากาศนะครับเมื่อใดที่มีโอกาสในการที่จะทำฝนเทียมนะครับก็ขอให้บูรณาการทุกหน่วยงานเพื่อที่จะเร่งแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้พร้อมๆกันไปนั้นครับในช่วง2 เดือนข้างหน้านั้นหากรัฐบาลมีความจำเป็นในการขอความร่วมมือเกี่ยวกับมาตรการการประหยัดทางด้านต่างๆนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือด้วยนะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงนะครับซึ่งขณะนี้รัฐบาลกำลังดำเนินการอย่างเต็มที่ที่จะหาทางคลี่คลายปัญหานี้ต่อไป แต่ว่าปัญหาอื่นๆนะครับการแก้ไขปัญหาก็มีความคืบหน้าโดยลำดับครับปัญหาของพี่น้องเกษตรกรซึ่งมีปัญหาเรื่องของราคาข้าวนะครับคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติก็ได้แก้ไขปัญหาในช่วงที่พี่น้องประชาชนขายข้าวได้ในราคาซึ่งต่ำกว่าราคาอ้างอิงที่ประกาศไปก็จะมีการชดเชยย้อนหลังนะครับก็จะมีการนำสู่ ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันอังคารซึ่งเมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติแล้วผมก็มั่นใจครับว่าพี่น้องเกษตรกรก็จะสามารถได้รับความเป็นธรรมตรงนี้ก็จะแก้ไขปัญหาซึ่งพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในภาคกลางหรือภาคเหนือตอนล่างนะครับที่ประสบกับปัญหานี้ค่อนข้างมากเนี่ยจะได้มีความสบายใจว่ารัฐบาลก็เดินหน้าแก้ไขปัญหา สำหรับมติคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจนะครับผมก็อยากเรียนว่าแต่ละเรื่องนั้นก็มีการทำงานอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นครับ กฎหมายงบประมาณนะครับขณะนี้รัฐบาลก็ได้มีความพร้อมและก็ได้เสนอสู่การพิจารณาของรัฐสภา นั่นหมายถึงว่า เราคาดว่าปลายเดือนนี้ครับเราจะสามารถเปิดสมัยประชุมวิสามัญนะครับพิจารณางบประมาณประจำปีงบประมาณ 2554 ได้นะครับแล้วก็จะเป็นไปตามตารางปฏิทินงบประมาณซึ่งก็คาดว่าจะทำให้งบประมาณนั้นผ่านความเห็นชอบของทั้งสองสภาได้ประมาณกลางเดือนกันยายนพร้อมที่จะประกาศใช้ต้นปีงบประมาณในวันที่1ตุลาคมนะครับซึ่งงบประมาณตัวนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นงบประมาณที่จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องรัฐบาลได้เลิกล้มแผนในการที่จะกู้เงิน เดิมนั้นพี่น้องประชาชนจะจำได้ครับว่ามีการพูดว่าจะมีการกู้เงินเป็นกรณีพิเศษ8แสนล้านนั้นรัฐบาลเนี่ยจะยกเลิกการกู้เงิน4แสนล้านเอาโครงการที่เราเรียกว่าไทยเข้มแข็งทั้งหลายเนี่ยมาบรรจุเอาไว้ในปีงบประมาณปีนี้ที่ปีที่กำลังทำอยู่นี้กับอีก2ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในเรื่องหลักๆที่เกี่ยวข้องกับไทยเข้มแข็งการที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจสามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเมื่อได้รับผลกระทบจากการชุมนุมนั้นงบประมาณฉบับนี้จึงมีความสำคัญและก็เป็นงบประมาณซึ่ง ได้วางแนวทางที่มีเงินเพียงพอสำหรับงบประมาณทางด้านสวัสดิการต่างๆที่เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลไว้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการการศึกษาฟรีการรักษาฟรีนะครับและก็เรื่องอื่นๆรวมถึงการประกันรายได้ของเกษตรกรด้วย นอกจากนั้นครับคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ผ่านมาก็ยังได้มีมติในการให้ความเห็นชอบการปรับปรุงกฎหมายเพื่อปฏิรูปเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นะครับให้เป็นไปในรูปแบบที่มีการบริหารจัดการเหมือนเช่นกับในสากลซึ่งจะทำให้การแข่งขันในการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์มีมากขึ้นนะครับต้นทุนการประกอบธุรกรรมต่างๆถูกลงนะครับแล้วก็คาดว่าจะเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าของตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับแม้กระทั่งการที่จะทำให้ สัดส่วนระหว่างราคาหุ้นนะครับกับการ ผลประกอบการหรือรายได้ของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่นั้นดีขึ้นเทียบเคียงกับทางประเทศคู่แข่งต่างๆของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ตลาดทุนของไทยนั้นสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้นะครับไม่เสียเปรียบตลาดทุนอื่นๆในภูมิภาคนะครับนี่ก็เป็นงานทางด้านเศรษฐกิจที่ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทางด้านสังคมนะครับก็มีเรื่องของสสส.ทางด้านการศึกษาที่เคยปรารภกับพี่น้องประชาชนเอาไว้นะครับการปฏิรูปการศึกษานั้นเราก็ต้องการที่จะกระตุ้นให้ทางองค์กรภาคเอกชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมมากๆนะครับซึ่งจะเป็นการทำให้การปฏิรูปการศึกษานั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแทนที่จะปล่อยให้เป็นเรื่องของหน่วยงานทางด้านกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วนะครับระเบียบสำนักนายกที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบไปก็จะทำให้สสส.นั้นสามารถจัดสรรงบประมาณจำนวนหนึ่งมาขับเคลื่อนในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเรียนรู้และคุณภาพการศึกษาได้โดยดึงเอาองค์กรภาคประชาชนต่างๆนั้นเข้ามามีส่วนร่วมเหมือนกับที่เขาได้มีส่วนร่วมอยู่ในเรื่องของสุขภาพผ่านกองทุนสสส.ในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งได้มีการดำเนินการไป การแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนคนยากคนจนโดยเฉพาะในเรื่องที่ทำกินนะครับในที่สุดคณะรัฐมนตรีก็สามารถที่จะเห็นชอบระเบียบสำนักนายกในเรื่องของโฉนดชุมชนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรื่องนี้สามารถเดินหน้าได้อย่างมีกฎหมายหรือกฎระเบียบรองรับนะครับส่วนตัวกฎหมายทั้งในเรื่องของสสสการศึกษาก็ดีในเรื่องของโฉนดชุมชนก็ดีก็จะได้มีการดำเนินการเพื่อเสนอต่อสภาต่อไปเช่นเดียวกันนอกจากนั้นยังมีเรื่องอื่นๆครับเช่นเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมานั้นในส่วนของพอช.โครงการบ้านมั่นคงนั้นก็ดำเนินไปด้วยดีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารนั้นก็จะเป็นการสนับสนุนให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในหลายพื้นที่นั้นถ้าได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วการแก้ไขปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยก็จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานในส่วนของคณะรัฐมนตรีสำหรับการขับเคลื่อนในเรื่องของแผนปรองดองนะครับ มีการทำงานของผมโดยตรงที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เดินหน้าไป ส่วนแรกก็คือแผนที่2นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำต่างๆตรงนี้ได้มีการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนนะครับซึ่งวันที่ 12 13 ที่ผ่านมาได้มีการเชิญองค์กรภาคประชาชนหลายองค์กรนั้นเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็ได้ข้อยุติระดับหนึ่งแล้วครับว่าจะมีการจัดตั้งกลไกในลักษณะของการขับเคลื่อนโครงการปฏิรูปประเทศไทยนะครับซึ่งจะมีการผ่านการทำสมัชชาในวันที่ 20 แล้วก็จะมีข้อเสนอมาถึงผมนะครับในเรื่องของกลไกที่จะขับเคลื่อนทั้งระดับชาติระดับจังหวัดระดับท้องถิ่นนะครับโดยจะสามารถได้ข้อยุติในเรื่องนี้ภายในสิ้นเดือนนี้ ขณะเดียวกันครับได้มีการหยิบยกประเด็นหลักๆที่เป็นสาระสำคัญในการที่จะทำในเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยนั่นก็คือเรื่องตั้งแต่ปัญหาของความเหลื่อมล้ำในเรื่องของโอกาสปัญหาที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนซึ่งถือว่าด้อยโอกาสที่สุดในเรื่องที่ทำกินในเรื่องหนี้สินนะครับมีการหยิบยกวางกรอบกันแล้ว เรื่องของปัญหากฎหมายกฎระเบียบที่ ไม่มีความยุติธรรมในปัจจุบัน และก็รวมไปถึงในเรื่องของทัศนคติและการทำงานขององค์กรภาครัฐของเจ้าหน้าที่ของรัฐของข้าราชการนะครับในลักษณะซึ่งเราจะต้องช่วยกันทำให้ข้าราชการนั้นมีทัศนคติของการเป็นผู้ให้บริการประชาชนมากกว่ามีความรู้สึกว่าเป็นเจ้านายของประชาชนนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยมีการดำเนินการมีความก้าวหน้าไปนะครับแล้วก็จะไปเกี่ยวพันถึงปัญหาอื่นด้วยเช่นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันการแสวงประโยชน์ที่ไม่ชอบทั้งโดยนักการเมืองทั้งโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งเป็นการทำลายโอกาสของประชาชนสร้างความเหลื่อมล้ำสร้างความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับแผนนี้ สัปดาห์ที่จะถึงนี้แน่นอนก็มีเรื่องของสมัชชานะครับแล้วก็จะมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมยื่นต่อผมได้นะครับแล้วก็จะมีกลไกที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เพราะเรารู้ว่าเรื่องนี้จะต้องใช้เวลานะครับกว่าที่จะเห็นผลอย่างแท้จริงแต่ตรงนี้จะเป็นคำตอบที่เป็นระบบและยั่งยืนที่สุดในเรื่องของปัญหาความไม่เป็นธรรมหรือความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ในสังคมไทยโดยเฉพาะโอกาสทางด้านเศรษฐกิจสังคมหรือแม้กระทั่งในระบบบริหารและระบบการเมืองของเรานะครับในส่วนที่2ครับที่ได้มีการทำงานโดยตรงเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของสื่อครับ เรื่องของสื่อนั้นผมได้เชิญองค์กรทางด้านสื่อนะครับที่เป็นองค์กรวิชาชีพเข้ามาคุยกันครับแล้วก็มีแนวทางซึ่งมองเห็นตรงกัน ขณะนี้ก็คือมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรัดในเรื่องของการตรากฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับองค์กรที่จะมาใช้อำนาจในการดูแลกำกับสื่อสารมวลชนนะครับนั่นก็คือองค์กรอิสระ ซึ่งจะสามารถเข้ามาจัดระเบียบได้มากยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของสื่อต่างๆที่ครอบคลุมไปถึงเรื่องของโทรทัศน์ดาวเทียม วิทยุชุมชนนะครับและสื่ออื่นๆซึ่งกำลังจะต้องการให้มีการทำงานคู่ขนานกันไปกับการทำงานขององค์กรวิชาชีพสื่อเอง เราได้แลกเปลี่ยนกันอย่างตรงไปตรงมาครับ นั่นก็คือว่าสื่อเองก็ต้องการที่จะมีหลักประกันในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ แต่ขณะเดียวกันครับองค์กรสื่อเหล่านี้ ก็ได้ยอมรับตรงไปตรงมาว่าสื่อนั้นบางทีก็เป็นสื่อสารมวลชนที่เป็นวิชาชีพโดยแท้แต่ขณะนี้ก็มีสื่อบางกลุ่มซึ่งมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับกลุ่มการเมืองเพราะฉะนั้นก็ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วย นั่นไม่เท่าไหร่แหละครับที่แย่กว่านั้นก็คือว่า ในบางสื่อนั้นก็มีลักษณะของการที่จะมีบทบาทในการสร้างความเกลียดชังความแตกแยกและความรุนแรงในสังคมนะครับตรงนี้ครับกติกาที่จะต้องทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับองค์กรวิชาชีพสื่อนะครับเป็นโจทย์สำคัญของแผนปรองดอง ข้อที่3นะครับซึ่งเมื่อได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนกันแล้วนะครับก็มีแนวโน้มที่ดีครับว่ามองเห็นปัญหาตรงกันเริ่มมองเห็นแนวทางแก้ไขปัญหาที่จะตรงกัน